วันนี้ต้องจะมาสอนหาสองตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวนี้ตัวนี้ กับตัวนี้ ซึ่งเรามาจากอีเวนต์เก็บพลุ จุดแรกตรงนี้ snowman กดเลยเหรอคุณต้องกดไปที่ดอกไม้ไฟนะคุณถึงจะได้ จุดที่สองก็คือตรงนี้ตรงกล่องของขวัญ จุดที่สาม นี่ตรงนี้ตรงนี้ ต้นไม้ กดนะ จุดที่สี่ตรงนี้ อาจจะเนียนหน่อย จุดที่ห้าตรงถังขยะเลยตรงนี้ จุดที่หก แม่ บนหัวนักวิทย์ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นกัน แต่ผมขึ้นไปให้ดู มันมีจริงๆ มันสูงตรงนี้ตรงนี้ เอาดีๆมันยังไม่ได้ใส่อย่างเงี้ยนะผมเก็บไปแล้วมันเลยใส่ ตรงนี้ตรงนี้ กดได้เลย ฮะ แล้วต่อไปก็จะเป็นจุดอีกอันนึง จะไม่เรียงตามจุดละ ผมลืม ก็อยู่ตรงนี้แล้วไม่อย่าเผลอกดเข้านะเว้ย ตรงนี้ตรงนี้ เห็นกันหรือเปล่าตรงนี้ แล้วต่อมาเราก็จะมาหากันอีก ซึ่งอีกอันนึง ไม่รู้นะเอาไปยัง คนที่รู้ก็บอกด้วย ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ มันอยู่ตรง Toilet City นะ นี่เลย ต่อมา ตรงไหนวะ ไม่รู้นะว่าเอาไปยังช่วยบอกด้วย แล้วก็ นี่อันนี้คุณต้องออบบี้นะ โอ้ไม่ผมไม่ได้ ผมต้องแม่นยำอ่ะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ขอไปเรียงก่อน แล้วนึงขอหยุดคลิปตัดคลิปไปตรงที่เรียงเลย สรุปครบนะทุกคนเอาเกมค้าง อ้าวเรียบร้อยเกมค้าง เอ้ยอย่าค้างนะเว้ยกำลังอัดคลิป โอเค ตอนต่อไปเราก็จะไปหาที่ Trading Plaza กัน อันที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือครบแล้วนะ แต่นับมาละ เราตัดภาพไปที่ Trading Plaza เลย นี่เลย จุดที่หนึ่ง ตรงนี้ ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หนึ่ง คุณพยายามหาพูดตรงนี้นะ แล้วคุณก็ เห็นประตูตรง เห็นประตูไปล็อบบี้ไหมนั่นแหละ ถ้าคุณเห็นประตูไปล็อบบี้ ให้คุณหันมาตรงนี้ และ อันนี้เอาไปแล้วนะไอ้พูตรงนี้ บ่อน้ำแล้วคุณก็จะเจอพลุอีกหนึ่งอัน นี่นี่นี่แล้วคุณก็เดินตามมาตรงนี้ แล้วคุณก็เจออันนี้ นี่พูดตรงนี้ โอเคสองอันแล้ว นี่แล้วถ้าคุณเดินมาคุณก็จะเจอพลุตรง คุณเดินมาตรงเนี้ย พยายามหาเจอกันแล้วนะ ผมก็อธิบายไม่ถูก เดินวนรอบๆดูแล้วคุณก็จะเจอพลุตรงนี้ อันนี้น่าจะอันที่สี่ นี่แล้วมันจะมีตรงราวเหล็กอยู่ซึ่งเป็นอันที่ห้า ตรงนี้ครับ เนื่องจากพูดตรงนั้นเลยนะ ต่อมาคืออันที่หกก็อยู่ตรงนี้ ไม่ทำอะไรกันนะไม่มีตรงนี้ไม่มีครับ เหลือแล้วนะอันที่หกกันมั้ง โอ้โห ติดกับดักเพื่อนงูติดกับดักคนงูไว้แล้ว โอ้ยแล้วขอรับให้ด้วยนะน่าจะหกกันมั้ง ต่อมาอันที่เจ็ด นี่ตรงนี้ตรงนี้อันที่เจ็ด ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้ อันที่แปดตรงนี้ ต่อมาอันที่เก้าจะอยู่ตรงกำแพงตรงนี้ออกมา ต่อมาอันที่หายากที่สุดอันที่10ไปเลย ใช่ มันขึ้นยาก คุณต้องขึ้นมาตรงนี้ กระโดดมาตรงนี้ แล้วตรงนี้ กระโดดนี่ ขึ้นมาจากตรงนั้นนะ มาตรงนี้เลย แล้วคุณเห็นตรงนี้ว่ามันจะมีทางอันนี้อยู่ ให้คุณกระโดดลงมาตรงนี้ ต้องใช้ความโปรนะ เมื่อคุณลงมาคุณจะเป็นอย่างนี้ มันจะอยู่ลงอยู่ตรงนี้ ให้คุณเดินเข้าไปที่ดำๆ แล้วคุณก็จะเห็น แล้วคุณก็กดได้เลย ก็จะมีแค่นี้แหละ คลิปนี้แหละ บาย เพราะมันทำไม่เป็น